สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Makeover รายการที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณผู้ชมให้มีความมั่นคงทางการเงิน ร่วมเปลี่ยนแปลงไปกับเราในรายการ Money Makeover
วันนี้วันศุกร์ครับสบายๆ
เช่นเคย
TGI TGIF
คืออะไร
อะไร
อ้าวภาษาอังกฤษไง เวลาเขาวันศุกร์ปุ๊บเนี่ยฝรั่งเขาจะบอกเลย
อะไร
TGIF TGIF ไม่รู้เรื่อง
รู้ไหม
ไม่รู้
Thank
ผมคนไทย
อ๋อ
God it's
คนไทย
It's Friday อ๋
Friday
อ๋อ
ขอบคุณพระเจ้าวันศุกร์สักทีหนึ่งพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วไม่ต้องทำงาน
อ
แหมนี่เขา
ประมาณนี้ประมาณนี้
ชีวิตเขาแบบนี้เราวันไหนเหมือนกัน
แล้วเวลาวันจันทร์น่ะเราจะบอกอะไร
อ๋อไม่แต่งไงไม่ขอบคุณ God แล้ว
GH
sorry sorry God
GH is
ฮะ
GH
Cheers
Go to hell อะไรเงี้ย
<laughs> นะครับวันศุกร์ก็อย่างที่บอกนะครับจะมีการตอบคำถามนะครับสำหรับ
ครับ
ท่านใดก็ตาม
เอ๊ะก็ ถ้าทางรายการได้รับความนิยมเหมือนกันนี่
หนูเพียบเลย
โอ
เพียบ้เลยนะครับแต่ว่าจริงๆมาทางอีเมลนะครับไม่ได้มาทางกระดาษแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิดอันนี้เขียนมานะครับ
นี่น้องๆจดมาให้น้องๆจดมาให้
อืม
ก็เขียนถามมาได้นะครับพอดูรายการเราปุ๊บนะครับมีคำถามอะไรที่บางทีเราอาจจะไม่ได้พูดไปหรือว่าอาจจะเป็นแบบรายละเอียดเกินไปที่เราอาจจะแบบ
โอ้ ครับ
อืม
หลงหลงลืมลืมไปนะครับ
ครับ
ก็เขียนมาที่ moneymakeover99@gmail.com แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่เราได้พูดคำถามออกอากาศก็รับไปเลยครับ101ปฏิบัติการพลิกชีวิต
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคำถามก็จะต้อง
แต่ไม่แถมปากกานะฮะ
ไม่รับปากกานะครับเพราะฉะนั้นคำถามเนี่ยก็จะต้องแบบ เป็นสิ่งที่น่าสนใจให้คนอื่นๆ
มันควรจะมีสาระให้กับคนอื่นด้วยนะ
ถูกต้อง
บางคนเขียนมาชมเฉยๆหรือด่าเฉยๆ
เออ
แต่อยากได้หนังสือ
มีด่าด้วยเหรอไม่มีนะครับไม่มีนะ
ด่า
ด่าเขา
ครับคุณดู
บอกว่าหล่อไป
ไอ้เจ้าเจ้าเจ้าเอาไหนอ่านสิ
ผมไม่ทำ
อ่ะถาม
เขินอ่ะ
อ่านสิ
ผมเขินอ่ะ
คุณรู้ได้ไงว่าเป็นคุณไหนคุณอ่านสิ
ไม่เขาบอกชื่นชอบรายการมากมีสาระมีช่องทางการดูแลสุขภาพทางการเงินพิธีกรหล่ออาจารย์ก็หล่อ
เออ โอ้เจ้า
เดี๋ยวเขาหมายใคร
คนไหนพิธีกรคนไหนคือ
ใครพิธีกร
พิธีกร
อาจารย์
ใครอาจารย์
ไหนพิธีกรสองคนอ่ะ
รู้ได้ไงผมเป็นอาจารย์
เออ
เอาไม่แน่นะ
ผมไม่ได้เป็นอาจารย์
เอาไม่แน่นะ
โอเคโอเคงั้น
นะ
เอาไม่แน่
ถือว่าหล่อหมด
ไม่เขาก็ต้องเรียกอาจารย์แหมผู้รู้เขาเรียกอาจารย์
อ่า
เขินนะเขินนะจากสมุทรสาครนะครับ
เท่านั้นแหละ
อืม
คุณศศิธร
หมอดูยังเรียกอาจารย์เลย
อืมใช่
คุณเดี๋ยวนี้
นับภาษาอะไรอ่ะ
ก็เวลาผมสัมภาษณ์รายการวิทยุแล้วคนชอบหรือแบบโทรมาในรายการแล้วแบบคุยกับผมแล้วขึ้นต้นด้วยอาจารย์ผมต้องพูดทุกครั้งเลยนะ
ผม
ว่า
ผมไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมไม่ใช่อาจารย์ครับ
อาจารย์
ผมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ยังมีบางอาจ ไม่กล้าจริงนะไม่
ไม่กล้าจริงๆฮะ
มันเขิน
กล้าจริง
ผมกลัวเขามาจุดธูปไม่ใช่
ผ้าแพรมาพัน
เออ
เกิดมีใครแบบประสบความสำเร็จด้านการเงินร่ำรวยมาเขาเอาผ้ามาพันพี่
เออเออ เออมาพันมาเพลินแย่เลย
เอออ่ะอ่ะคำถาม
อันนี้เมื่อกี้ชม
เราจะนอกเรื่องเยอะไปไหมเนี่ย
อันนี้เรื่องของคำถามวันนี้ครับจริงๆเขาก็ชมมาก่อนเลยนะคนถามเนี่ยนะ
อ้าว อีกท่านหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
คุณ บุษรินกรุงเทพนะฮะ
อ่าฮะ อืม
ก็บอกว่ารายการน่าสนใจดีแหละแล้วก็สนใจทางด้านการเงินเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือน
อืมอืม อืม
ลงทุนในกองทุนรวมอยู่
อืม
อืม
แล้วก็มีหนี้ผ่อนคอนโดอยู่ด้วย นะฮะจะถามว่าถ้าจะนำเงินออกจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
อืม
แต่บอก
อ๋อแสดงมี Provident Fund ด้วย
มี Provident Fund ด้วยแล้วบอกว่าแต่สมัครแล้วต่อใหม่ได้นะ
ครับ
บอกว่าเอาส่วนของสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยมาจ่ายค่าคอนโดมาจ่ายผ่อนคอนโดจะคุ้มไหม
อืม
แล้วก็เห็นให้ความเห็นมาว่าปัจจุบันดอกเบี้ยขาขึ้นก็เลย
อ๋ออันนี้อาจจะสืบเนื่องมาอย่างนี้มันอาจจะมีที่มาที่ไปที่ทำให้คุณบุษรินแกคิดคือตอนนี้เนื่องจากดอกเบี้ยขาขึ้น
สนใจจะ อืม
เพราะฉะนั้นวิธีคิดของแกเนี่ยแกก็คงกลัว
ผ่อนบ้านไงกลัวมันจะ
ว่าดอกเบี้ยถ้ามันขยับขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยพอ cycle ดอกเบี้ยมันขึ้นก็หมายความว่าต้นทุนในการผ่อนเนี่ยดอกเบี้ยมัน float เนี่ย คือไอ้ลักษณะของดอกเบี้ยบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ fix ระยะสั้นๆให้เรา
ใช่
นะฮะเช่นอย่างตอนนี้มันจะมีแคมเปญ 0% 6 เดือนนะหลังจากนั้นเขาก็จะบอกว่าเป็นอัตรา MLR ลบเท่านั้นเท่านี้
นะบุ๊ก อืม
แต่ว่ามัน float คำว่า MLR มันก็คืออัตราดอกเบี้ยของลูกค้ารายใหญ่แล้วลบด้วยเช่นบางแบงก์อาจจะบอกว่า-1บางแบงก์ไปถึง-2ก็มี เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยไม่น่าจะขยับเกิน 2% ในปีนี้เพราะฉะนั้น คิดแบบเลวร้ายก็อาจจะขึ้นไปแถว 8% 9% แบ่งให้แบ่งอย่างนี้ในกรณีที่คุณมีอายุงานน้อยกว่า5ปี อันนี้หลวงเอาคืนหมด
อืม
ต้องทำงาน